เดือด นิกกี้ ณฉัตร ฟิวส์ขาด ซัดเพจดังเอาไปแขวนทำคนด่า ปมมุมมองความรักที่เล่าในรายการ กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์สนั่นเมื่อนิกกี้ ณฉัตรปรากฏตัวในรายการของหม่ำจ๊กมก เจอเพจดังเขียนวิจารณ์หลังเจ้าตัวไปร่วมทอล์กกับหม่ำจ๊กมกในรายการหม่ำโต๊ะเดียวถึงสถานะโสด พร้อมเผยสาเหตุเลิกแฟนสาวคนล่าสุด โดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ยังโสด ยังหาไม่ได้ เพิ่งเลิกกับแฟนไป ยอมรับตอนเลิกมันก็มีเศร้า ถามต่อว่ามันเรื่องอะไรพอรู้ไหม นิกกี้ตอบว่า เราก็เล่นสไตล์เราอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบสไตล์ หอมหัวผู้หญิง ถามต่ออีกว่า และเขาเตือนเราไหม นิกกี้บอกว่าเขาไม่ได้เตือน เขาเห็นในงานของเรา ถามว่าแล้วเราทำบ่อยไหม บ่อยพี่ ทุกอาทิตย์เลย ถามต่ออีกว่าหอมหัวหรือหอมแก้ม หอมหัวพี่ไม่ถึงขั้นหอมแก้ม นอกจากนี้ยังถามว่าแล้วเคยขอโทษเขาไหม ไม่เคยเลย เพราะเรามีอีโก้ เราถือว่าเป็นงาน ถามว่าตอนนี้ยังคุยกันอยู่หรือเปล่า นิกกี้บอกว่าเนี่ย อยู่สตู 11 เองเนี่ย พี่ให้คนไปเรียกมาสิ ถ่าย 6 ฉากอยู่ ถามอีกว่าตอนนี้คุยกันอยู่หรือเปล่า นิกกี้บอกว่าคุยแต่คุยเป็นเพื่อนไปแล้วหลังจากคลิปการให้สัมภาษณ์ปรากฏออกไปก็มีการแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย รวมถึงเพจดังอย่างตุ๊ดรีวิว ที่ได้หยิบยกประเด็นนี้มาแสดงความคิดเห็นโดยโพสต์ไว้ว่าทุกความสัมพันธ์ต้องการการให้เกียรติกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง 1. ได้ดูสัมภาษณ์ของคุณ #นิกกี้ ณฉัตรในรายการ #หม่ำโต๊ะเดี่ยว เลยเข้าใจทันทีว่าทำไมจึงมีปัญหาความสัมพันธ์ คำตอบคือต่อให้ไม่มีอะไรทำแบบสนุกสนานในงาน แต่ในแง่ความสัมพันธ์ส่วนตัว ไม่มีคนรักที่ไหนสบายใจ วงเล็บ นี่ไม่ใช่เรื่องของเพศด้วยนะ ต่อให้ผู้หญิงไปยุ่งกับผู้ชายในงาน ก็ไม่มีแฟนที่ไหนสบายใจได้ 100% 2. แม้จะไม่มีอะไรเลย งานจบ คนจบ ไม่ได้สานต่อ ไม่ได้นอกใจ ไม่ได้ทำอะไรนอกกรอบที่แสดงถึงการมีชู้ มีอะไรที่แสดงออกว่านอกเหนือจากงานแล้ว ไปทำอะไรกันต่อ แต่สำหรับทุกความสัมพันธ์เราแค่ต้องการความสบายใจ ต้องการได้รับความใส่ใจให้เกียรติ และเคารพซึ่งกันและกัน 3. การมีขอบเขตต่อผู้ร่วมงานในการปฏิบัติต่อกัน เป็นเรื่องสำคัญที่ควรให้คุณค่าเช่น การรักษาระยะห่าง การปฏิสัมพันธ์ การใช้ถ้อยคำหรือข้อความ การสัมผัสร่างกายและความใกล้ชิดสนิทสนม ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบที่แสดงถึงการให้เกียรติและเคารพเพื่อนร่วมงาน ในขณะเดียวกันก็เป็นการเคารพและให้เกียรติคนรักที่ทำให้ขอบเขตชัดเจนว่าทรีตคนรอบตัวแบบใด 4. เอาจริงๆ เรามองว่าคุณนิกกี้อาจจะไม่พร้อมมี long term relationship หากยังมองว่าความบันเทิงจากการนำเสนอมุกต่างๆ เป็นไปในแนวที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ร่วมงาน ที่มันไม่สามารถอธิบายให้คนให้ความสัมพันธ์รู้สึกสบายใจ เข้าใจ และมองเห็นภาพตรงกันได้ มุกตลกที่เกิดขึ้น หรือการเล่นในจอที่สนุกสนาน อาจจะเป็นความทุกข์ของคนรัก เพราะไม่อยากให้ใกล้ชิดเกินขอบเขต วงเล็บ ต่อให้เข้าใจว่าเป็นงานก็ยังรู้สึกอึดอัดใจอยู่ดี 5. มันหาคนเข้าใจยากที่จะโอเคกับการปฏิบัติกับผู้อื่นแบบใกล้ชิด แล้วรู้สึกถูกละเมิดในความสัมพันธ์ แม้ในชีวิตจริงไม่มีอะไรเลย แต่การมองเห็นการทำงาน และกิจกรรมที่ไม่ให้เกียรติกันซ้ำๆ มีผลทางความรู้สึก ให้คนรักมองว่าตนถูกด้อยค่า ไม่ให้คุณค่า ไม่ให้ความสบายใจกัน มันถูกคิดไปได้ต่างๆ นานาเช่น เขาจะฉวยโอกาสไหม หลังงานจบแล้วมีอะไรไหม มันสร้างความระแวงไม่รู้จบ 6. ปัญหานี้จะหมดไปถ้าเปลี่ยนรูปแบบความใกล้ชิดสนิทสนม ที่ให้เกียรติกับเพื่อนร่วมงาน และทุกๆคนรอบตัว ให้เป็นไปอย่างเคารพกัน บนพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างมีขอบเขตซึ่งกันและกัน ไม่ได้สร้างความสบายใจแค่กับคนรัก แต่มันทำให้ความสบายใจเกิดกับเพื่อนร่วมงาน และภาพลักษณ์ของตัวบุคคลยิ่งสง่างามมากขึ้น 7. บางทีที่คนเราไม่ขอโทษกัน เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำอะไรผิด แต่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่เคยถามความรู้สึกอีกฝ่ายก็ได้ว่า เราทำเขาเจ็บปวดตรงไหน ถ้าเราเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้น การขอโทษกัน การให้อภัยกัน และการปรับตัวกัน ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น และนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น และให้คุณค่ากัน และกันอย่างแท้จริง แค่เพียงลดอีโก้ของตัวเองลงเท่านั้น สถานการณ์จะเปลี่ยนและพฤติกรรมของเราเปลี่ยนได้เสมอ ต่อให้เป็นในงานก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า เราจะหอมหัวเพื่อนร่วมงานกันทำไมเพื่ออะไร หน้าพี่หม่ำตอนสัมภาษณ์เรื่องความรักตอบแทนใจเสียงในหัวไปหมดแล้ว วงเล็บพี่หม่ำสัมภาษณ์อย่างใจเย็นและรับฟังอย่างไม่ตัดสินเป็นมืออาชีพมาก ถ้าเป็นพี่หน่วงอาจจะหนังคนละม้วน แน่นอนว่าจากการวิจารณ์ร่ายยาวของเพจดังทำให้นิกกี้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีโดยนิกกี้ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า คุณรู้จักผมดีแค่ไหน เอาชีวิตรักของผมไปวิจารณ์ให้คนด่า คุณไม่ชอบชีวิตผมก็ไม่ต้องมายุ่งกับผม อาชีพคุณหากินง่ายเนอะ แค่เอาคนอื่นมาวิจารณ์ หากินง่ายดี ชื่นชมครับ ต่อมาก็ได้โพสต์อีกว่า ขอโทษนะครับ ผมกับพี่หม่ำสนิทกัน เราเลยเล่นกัน ต่อให้เป็นพี่หน่วง เขาก็รู้จักผม มีแต่คุณที่ไม่รู้จักผม แต่พิมพ์เหมือนรู้จักดี ขอโทษนะครับ คอนเทนต์ผมในอดีตมีค่าเสียหายจ่ายค่าตัว เพื่อทำงานทุกคนตรงข้ามกับคุณที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วให้คนมาด่าผม ส่วนคุณได้ engagement และเงินโดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เยี่ยมครับ และตามด้วยอีกโพสต์ว่า งานคุณง่ายเนอะ แค่เอาชีวิตคนอื่นมาแขวะเล่นให้คนอื่นมาด่าผมเข้าใจผมในทางที่ไม่ดี ทุกงานมีค่าเสียหายค่าตัวนักแสดงในการทำงาน แต่คุณแค่เอาเรื่องราวของคนอื่นที่ลงทุนโรงแรงมาแขวะเล่นเพื่อเอายอด engagement จากนั้นดราม่าเริ่มบานปลายทางด้านเพจตุ๊ดรีวิวได้ออกมาโพสต์ว่าจากโพสต์ของคุณนิกกี้ถึงประเด็นโพสต์ของผมก่อนหน้านี้ 1. คุณนิกกี้พูดถูกทุกอย่างจริงๆนะครับ เพราะคุณนิกกี้แสดงความเห็นบนเนื้องานที่ตนทำที่เต็มไปด้วยการลงทุน ในขณะที่ผมพูดในมุมมองของเนื้อหาในการสัมภาษณ์แต่มันพาดพิง ไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของคุณนิกกี้จริงๆในการทำงาน ซึ่งทางคุณนิกกี้พูดถึง engagement ที่ผมได้เป็นของฟรี แต่จริงๆแล้วผมตั้งใจวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะเนื้อหาในการสัมภาษณ์เท่านั้นจริงๆ ไม่ได้เอารายการของคุณนิกกี้มาด้อยค่า เพียงแต่ตั้งคำถามเรื่องการหอมหัวที่มีผลต่อความสัมพันธ์ตามคำสัมภาษณ์นี้ ซึ่งถูกต้องที่ว่าผมไม่ได้รู้จักคุณนิกกี้ดีพอ ดังนั้นน้อมรับทั้งหมดที่คุณนิกกี้ได้ชี้แจงไว้ครับ 2. ผมมองว่าการวิพากษ์วิจารณ์คอนเทนต์รายการของคุณหม่ำที่เป็นเนื้อหาสาธารณะนั้น สามารถชวนคนพูดคุยได้อย่างสุจริต และผมเห็นประเด็นนี้มีการพูดถึงเป็นวงกว้างใน Twitter X อยู่ก่อนหน้านี้ จึงหยิบมาพูดคุยบนเพจ เพราะสังคมพูดถึงสัมภาษณ์นี้ ก่อนที่เพจของผมจะนำมาคุย จึงคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสเล่าเรื่องนี้ได้เช่นกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนในสังคมออนไลน์ อันนี้คือโพสต์ต้นทางจริงๆ ที่ผมเห็นมีการพูดคุยกันก่อนที่ผมจะเข้าไปดูรายการครับ พร้อมแปะลิงก์และบอกว่า ซึ่งมีการพูดถึงอย่างกว้างขวางในเนื้อหารายการพ่วงนี้ 3. ผมเพียงแต่คิดว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆความสัมพันธ์ของทุกๆคนด้วยซ้ำที่จะได้เจอประสบการณ์ความรักที่แตกต่างกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดกันเมื่อเจอปัญหาความสัมพันธ์ในลักษณะคล้ายๆกัน 4. ผมพิมพ์มาชี้แจงและขอแสดงความขอโทษอย่างจริงใจ หากข้อความใดสร้างความมัวหมอง ไม่สบายใจและทำให้รู้สึกเป็นการตำหนิต่อว่า หรือมองว่าเป็นการเอามาโพสต์ให้คนรุมตำหนิ ผมมองเพียงประเด็นที่คุณนิกกี้นำเสนอในฐานะบุคคลสาธารณะ ควรจะเป็นที่พูดถึงได้อย่างกว้างขวางเท่านั้น 5. การลบโพสต์อาจจะไม่ได้ลดการกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยรับในทุกๆข้อความที่ทำให้ไม่สบายใจ และไม่อาจจะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคุณนิกกี้ได้ ทั้งนี้ผมยินดีที่จะลบมันจากทุกๆช่องทาง และสื่อสารอย่างจริงใจในเจตนาของตัวเอง ไปถึงคุณนิกกี้ผ่านข้อความของโพสต์นี้ครับ ขอโทษอย่างสูง และน้อมรับความเห็นจากคุณนิกกี้ทั้งหมดครับทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ต่อทันทีโดยคอมเมนต์นี้บอกว่าบางเรื่อง no idea บ้างก็ได้ครับ รู้ 5% วิเคราะห์ไป 70-80% ก็ได้นะ ยิ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวรักๆคล้ายๆเก็บไว้นินทากับเพื่อนสนิทก็พอถ้าทนไม่ไหว เพจตอบกลับว่าผมน้อมรับครับขอบคุณมากครับ ต่อมาคอมเมนต์นี้เขียนว่าเขียนขอโทษได้ครอบคลุมข้อกฎหมายในแง่การวิจารณ์โดยสุจริตโดยไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาทดีครับใช้แทบทุกถ้อยคำสำคัญเลยเพจตอบกลับว่าคือผมไม่ได้เขียนตอบเพื่อประเด็นทางกฎหมายนะครับแต่ถ้าส่วนที่เราผิดเราน้อมรับเรายอมรับได้เลยผมอ่านข้อความคุณนิกกี้แล้วผมเข้าใจทันทีว่าโพสต์ผมทำให้เขาทั้งไม่สบายใจและเดือดร้อนแม้เราตั้งใจวิจารณ์แบบเนื้อหารายการคุณหม่ำผมผิดผมขอโทษได้จริงๆและผมไม่อายที่จะผิดพลาดหรือขอโทษผมรู้ดีว่าผมเขียนแล้วกระทบเขาแต่ผมอยากแสดงเหตุผลจริงๆที่ผมเขียนถึงเขาให้เข้าใจเจตนาที่สุจริตวงเล็บเพราะปกติผมเขียนวิจารณ์หลายๆเรื่องในข่าวต่างๆไม่ใช่เพราะเอาเขามาแขวนให้ใครรุมตำหนิแต่ผมเขียนวิจารณ์หัวเรื่องต่างๆเป็นปกติของเพจจริงๆครับส่วนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบางเรื่องถ้าเราไม่รู้อะไรมากก็ไม่ต้องพูดก็ได้ปีหนึ่งปีหนึ่งคุณพูดทุกเรื่องเลยบางเรื่องก็ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรกับเขาจะต้องขอโทษสักกี่ครั้งกันครับคุณอายุเท่าไหร่แล้วพลาดก็พลาดเรื่องเดิมๆถ้าพูดว่าผิดเป็นครูตอนนี้เป็นซูเปอร์ศาสตราจารย์ไปแล้วคือทนได้เหรอเวลามีอะไรผิดมาลักษณะนี้ทุกคนต่างพูดพร้อมกันเธอเพจนี้อีกแล้วเพจได้ตอบกลับว่าผมว่าคุณเข้าใจผิดครับ 1. ผมไม่ได้พูดทุกเรื่องผมหยิบเรื่องที่ผมสนใจและคิดว่าตัวเองมีความเห็นจริงๆต่อประเด็นนั้นเท่านั้นอันนี้ไม่จริงครับคุณจะเห็นหลายๆข่าวที่ผมไม่ได้นำมาเสนอด้วยซ้ำเพราะผมไม่ได้สนใจ 2. ปกติผมพูดในมุม side story มากกว่าไปยุ่งเรื่องเขาแต่ผมพูดในมุมที่ผมมองว่าจากเรื่องราวนี้แล้วเราเห็นบทเรียนอะไรจากเรื่องนั้นๆวงเล็บผมไม่ได้เอาเรื่องใต้เตียงหรือเรื่องตื้นลึกหนาบางของชีวิตใครมาเล่าเป็นตุเป็นตะถ้าเคยอ่านจริงๆจะรู้ว่าผมเขียนอะไรแต่ถ้าไม่เคยอ่านเลยไม่เป็นไรครับ 3. ต่อให้ผิดกี่ครั้งผมก็ขอโทษได้ครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มากๆผิดก็แค่ขอโทษและต่อให้มันจะมีครั้งต่อไปผมก็แค่น้อมรับและขอโทษแค่นั้นครับวงเล็บและก็ยังอาจจะผิดได้อีกไม่เป็นไรครับเรียนรู้และพยายามทำให้ดีขึ้นผิดอีกก็เรียนรู้มันต่อไปพยายามต่อไปครับและยังมีอีกมากมายหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาวิจารณ์กับดราม่าในครั้งนี้ ย้อนกลับไปเรื่องราวของนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอรัชพรที่หนุ่มนิกกี้เคยเปิดตัวคบกับก้อยอรัชพรและแน่นอนว่าที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆฟินกันไม่น้อยและปฏิเสธไม่ได้ว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบแต่ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมากกว่า3ปีก่อนที่จะมีการออกมาเปิดใจยุติความสัมพันธ์จนกลายเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงซึ่งในตอนนั้นก็มีกระแสข่าวลือต่างๆนานาแล้วก็มีข้อสงสัยว่ามีเรื่องของมือที่3หรือไม่โดยหลายคนโยงไปถึงความสนิทสนมและการเล่นกันเกินงามของนุ่นสุทธิภาจนกลายเป็นกระแสดราม่าต่อเนื่องทันที จนกระทั่งทางด้านของนุ่นสุทธิภาถูกทัวร์ลงสนั่น ต่อมาทางนิกกี้และนุ่นก็ออกมายืนยันความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องกันขณะที่เวลาผ่านไป ทางด้านของนิกกี้ก้อยก็ยังสามารถมาเจอกันได้ ทำงานร่วมกันได้จนแฟนคลับแอบเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมา return รักกันหลายต่อหลายครั้ง แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ move on ตัดสินใจเพียงแค่พี่น้องกัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวที่นิกกี้เล่าในรายการนั้นจะใช่ก้อยอรัชพรหรือไม่ก็คงต้องไปรอถามเจ้าตัวเพื่อความมั่นใจอีกครั้ง